แม่หาคุยก็ไก่ ก็ไก่
อ๋อกอไก่
ป้าป้าก็ไก่ก็ไก่
ลืมเลยเหรอ
อยู่ใต้เนี่ยยำทน
ป้าป้า
เหรอ ขาลูก
ป้าป้าก็ไก่ก็ไก่
โอเคค่ะก็คือก็ไก่
ป้าป้า
เอ้ยเนี่ย สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channelค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้าหน่อยสิคะ
สวัสดีจ้าก่อน
จ้าขึ้นสูงค่ะ
สูงสูงสวัสดีจ้า มื้อนี้จ้าพี่น้องจ้าตามกับน้องของขวัญละกะป้าป้าบิ๊กนะคะมื้อนี้จะพามากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้าอุ้ยเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้คือเก่าจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ใส่น้ำปลาร้าของเฮาเด้อค่ะพี่น้องจ้าเป็นในการเฮ็ดเนาะ กับแกงกับทอดทองปลาแซลมอนนำมาให้ของขวัญเพิ่นกินนะคะพี่น้อง
อุ้ยแซ่บ
แต่บ่จ้ะ อ่ะของขวัญจ๋ากินแคบหมูไหม กินแคบหมูไหมคะแคบหมูติดมันจ้า กินไหมลูก
มันกิน
ขอโทษค่ะ
ท้องเนื้อมันทำไมไม่อ่ะ
ค่ะ
ไม่เหรอ
ก็ข้าวทอด แม่ละวานตามันใหม่แล้วสัน ตามนี่สิเก่งเรื่องอาหารอยู่ค่ะพี่น้องจ้าแต่ว่าจะไม่เก่งเรื่องการทอดคืออ่อนแอแห้ง
ทอดผักทอดปลาทอดอะไรไม่เป็น อุ้ย
อืม
อุ้ย
อืมอืม
นี่ ม้วนแบบนี้ครับ กินเส้นเราต้องม้วนแบบเป็นคำดีๆวิธีไปทันหน่อยจังหน่อยจังหน่อย
เบิ้งนะคะพี่น้อง เอาอีกไหมคะ
น่ารักนะคะ
พักขา ข้างบ้าน
ให้หนูหน่อยปลาแซลมอน
อร่อยไหมคะลูก อร่อยคอ มื้อนี้ของกันนี่มาออกกล่องน้ำ ย่างไก่พอดีให้เอิญเขามา ป้าผัก เอาเรื่อง พี่ลี่ไปไหนคะ
ผักก้านจองนี่ใครไม่เคยกินเนี่ย ซื้อมากินนะครับมันกรอบๆ
พี่วินไปไหนนะ ไปไหนนะ
เอ้ย
ไม่บอกครับ
เอาอีกอ่ะ
ได้ค่ะไม่เอาค่ะนะ ที่นี่มันเปื้อนนะลูกนะ เนี่ยชิ้นนี้ อ่ะฮะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่ค่ะ
ครับ
กินน้ำอ่ะ
ฮะ
กินน้ำ
ให้ปัง
โอ้ พี่เจ้าน้ำ
ท้องปลาแซลมอนบริกินนวลละแซ่บแบบ
อ๋อ
เอาเลย
อะไรคะ คนสวยของป๊าป๊า มีคนว่าหนูเหมือนฝรั่ง
ใครเป็นฝรั่งคะ
เอา
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ ผักสะระแหน่ปลูกไว้ กำลังงามค่ะพี่น้อง งามแบบว่าขึ้นมาใบสองใบนะบ่ได้งามแห้งแบบนั้นนะ
เส้นของเราเนี่ยม้วนง่ายนะเพราะว่ามันยาว
เอาไว้ลากรถก็ได้ พันไส้เลย เส้นขนมจีนข้างหน้าเพราะสิมัดใจเจ้าใดบ่น้อค่ะ อะไร บอกลองเลยว่า เราลองเอาไปกินแล้วกลับมาสั่งใหม่ทันทีค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าของเราค่ะพี่น้องค่ะ เบิร์ดแล้วด้วยจ้ารอดนี่ สั่งจองได้นะคะ เดี๋ยวบิ๊กเปียว
แม่หาคุยก็ไก่ ก็ไก่
อ๋อกอไก่
ก็ไก่
จะมัน บ่เคยเห็นไก่ขัดเนาะ
บ้านเราอ่ะ
มันมาอยู่ในแม่บ้านเราเหรอ บ้านมันมีไก่ค่ะพี่น้องค่ะมาแต่ทางไหนบุค่ะ
กระเทียมโทนเหรอ
ป๊าป๊าก็ไก่ก็ไก่
ลืมเลยเหรอ
ได้เนี่ยเตรียมโทน
ป๊าป๊า
ขาลูก
ป๊าป๊าก็ไก่ก็ไก่
โอเคค่ะก็คือก็ไก่
เอ้ยเนี่ย
เรียกกุ๊กไก่
ป๊าป๊า ป๊าไก่ก็
แกงมันกระเทียมโทนกระเทียมโทนอยู่นี่
ป๊าป๊า ก็ไก่ก็ไก่ไปแล้วเฮ้ยก็ไก่ก็ไก่มาอีกแล้ว อีก็ไก่ก็ไก่
ก็ไอ้ก็ไก่ ก็ไอ้ก็ไก่
เรียกพี่สายฟ้าเลย
พี่เรียกพี่สายฟ้ามากินด้วยหน่อยเร็ว ต้องบีบน้ำมันออกก่อนเพราะมันน้ำมันเยอะอะ
พี่สายฟ้านะพี่สายฟ้าเจอกันนะบอกนี้เร็ว น้องแม่เด้อ
เป็นน้ำไก่หรอ ไม่เห็นไก่
หวานลวกจะไปกวนมัน ไก่บ้านอื่น
ไก่บ้านอื่น
ไม่กวนมันนะคะ เข้าใจไหมคะ
หมดแล้ว
โอเคมากให้ค่ะ มาให้นะ น้องเก่งจังเลยค่ะ
เอาตรงกลางออกไปเรื่อง
โอเค เอาออกแล้วตัวนี้เก็บ ไม่ตัวนี้มันก้าง โอเคกินเก่งจังเลยอร่อยไหม
อะไรเนี่ย
อร่อยค่ะ
โอเค จ้า
ไม่หยัง
จ้า
คุณยายไหนคะ
กันนะ
คุณยายล่ะคะ คุณยายอยู่ไหนคะ
กันนั่งทำงาน
หืม
กับกูไก่
กูไก่ น้ำปลาแดกกันนัวนัวจ้ะพี่น้อง
กล้วยขึ้นไปแล้ว แม่คะกล้วยขึ้นไปแล้วอ่ะ แม่คะกล้วยก็คือ ปลาจ้า
อะไรลูก
อย่าจ๋า ต้องหรอ
อืม กัดมือของบ่ เดี๋ยวดู
นะ
มันคือพอค่ะพี่น้อง พี่น้องบางคนมันมาอุ้ยมันคือกันก็พอค่ะมันปั้นเขาไปปั่นเอาไว้มา อีเหลียคือแห้งค่ะพี่น้อง คือหอด ทานอน ทานอนกันนี่แต่ว่าเสียงสิริบบินจะได้เสียงพ่อค่ะเสียงไง น้องนี่ได้เสียงพ่อคนมา หืม ไม่รางวัลเหรอคะ เอารางวัลค่ะ
ก็ใส่สีผมฟ้า
อืม
มันกลับมาน่ะ
หืม
มันกลับมานะ
โอ้ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรหรอกลูก
ทำไมไปแล้วอ่ะ
มันไปแล้วค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวว่าถึงเงินป๊าป๊า
ไม่เป็นไรกะ
โต
ว่าไงนะ
โต
อ๋อตกเลย
เยอะ
แคบหมูอยู่ได้เป็นเดือนนะจ๊ะพี่น้องจ้าเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ อยู่ได้กินโดนเลย สามารถเอาไปต่างประเทศได้ค่ะ อร่อยไหมคะ
อะไรค่ะ
อร่อยค่ะ แซ่บบ่ค่ะป๊าป๊า
อร่อย
หนูได้เห็นคุณหมอ
เพิ่นบอกเพิ่นได้ยินเสียงคุณหมอ ได้ยินเสียงรถอันปอจะตึงพี่น้องค่ะ รถฉุกเฉินได้ยินเสียงคุณหมอ
หมูแบบ
มันจะเบิด ผักหลายๆแซ่บเนี่ย
อร่อย
มันไม่กินนานเนาะ
ที่นี่ต้องผักเยอะๆนะครับ ทุกคนเชื่อไหมว่า ตอนเป็นเด็กๆกว่านี้เนี่ย ผมนั่งทำจัดจานกันเนี่ยเพิ่นกินผักเก่งมากนะเก่งกับริบบิ้นอีก มะเขือนี่ลูกใหญ่ๆนะมะเขือ กินกับป่นนะเนาะ เพิ่นกัดกินเหล่นเบิดเลยครับ
แม่แบบบอกว่าจะเป็น
อันโหระพาพวก
ทำแม่เหรอคะนี่
นี่ใบสะระแหน่ที่มันคิ้วๆนี่เพิ่
ได้ค่ะได้
หนูกินให้นะนี
นกินเบิดเลย แต่ว่าใหญ่ขึ้นมานี่เริ่มใหญ่ขึ้น่มาแบบกินได้แน่บ่ได้แน่ แต่ริบบิ้นนี่กินได้เบิดเลยเนาะ
รู้ไหมเมื่อกี้รู้ว่าไง ยูบอกว่าแม่ เพิ่นเห็นแผลเป็นตรงนี้เคยบอกคนว่าป๊าป๊าเป็นคนทำแม่อันนี้ป๊าป๊าเป็นคนทำเหรอคะเดี๋ยวหนูตีให้นะนี่ว่ะ <laughs> กำลังตี จะมาถาม ว่าแม่เป็นอะไร
น้ำมันกระเด็นไป
น้ำกระเด็น
น้ำหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรออะไรอ่ะ นี่ไงลูกอันตัวนี้
เหลือแต่ซาก การยังเนี่ย
การจอง ว่าได้กินอันทอดท้องปลาแซลมอนโดนไหมคะ
อร่อยนะ
แซ่บเนาะแม่นปะ ไอ้อย่างที่เขาโดนเทือนกินเนี่ยแซ่บแซ่บหรือว่าเขาหิวไงปะ
พี่เบียร์พาทำ
ไม่ใช่เขารอบแรกที่ยังไม่เคยกินเขาไปแมคโครพี่เบียร์แล้วกลับมาทอดไง
พี่เบียร์ทอดให้กินเหรอ
อยากทอดกิน
เราก็ทอดไม่เป็นเราไม่รู้พี่เบียร์เป็นคนหมักให้
ไม่รู้จักทอดนะพี่เบียร์เป็นคนบางให้ พอเราก็เลยไม่เคยกินพี่เบียร์น่าสนใจดีเดี๋ยวไปเบิงแพ็คละเกือบ200ไปเห็นอีก120เดี๋ยวตัวนี้นะเนาะ
แซ่บ
แซ่บเลยแบบ อันนี้โดนเธอกินนะแซ่บเลย ก็จะไปหาพี่เบียร์อยู่ <laughs> กินหอดแล้ว
เพจมีปัญหาแล้วพี่เบียร์
ไปเป็นปัญหาเดี๋ยว ที่ว่าจะไปหาแล้วมาอื่นค่ะ แต่เดี๋ยวมึงก่อน
อิ่ม
อันน้องอามไปเด็ดมาให้ อยู่ข้างที่หัว อ่อนพอดีพอดี
สวย
คุณสวย
กินบ่
คนสวยคะ มาเร็ว มาจ้าสวยท่านผู้ชมก่อนแล้วค่ะ
จ้าจ้า
จ้าสวยค่ะ เอาถ้าผู้ใดสนใจ น้ำปลาร้าต้มสุก มีอย.เรียบร้อยนะคะ ของตั้มมี่หิวข้าวค่ะพี่น้องคะขวดบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ้าขวดใหญ่แห้งค่ะพี่น้อง600 ml จ้ะพี่น้องจ้า ขวดละ59 บาทได้จ้ะพี่น้องจ้า ถ้าอยากเป็นตัวแทนกะทักมาสอบถามได้เด้อจ้ะขนมจีน แคบหมูกระเทียมโทนมีเบิดได้จ้ะพี่น้องจ้าแจ่วปลาร้าสิเนาะค่ะขายหลากหลายเลยจ้ะพี่น้องจ้าแต่เกี่ยวกับของกินทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง ปลาร้าอยู่ได้2 ปีจ้ะพี่น้องจ้าเส้นขนมจีนอยู่ได้ปีหนึ่งนะคะพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปฝากพี่ตอนน้องช่วงสงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์ก็ได้จ้ะพี่น้องจ้าอ่ะเอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้ตั้มกับน้องของขวัญและกับป้าป้าบิค่ะขอตัวลาไปก่อนนะจ้ะพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะก่อนเลย
จ้าเร็ว
ติดตาม
เฮ้ยเขินอะไรอ่ะยืนหน่อยสิยืนหน่อยสิ
เดี๋ยว
เอ้ยเขินฝรั่ง